เคยไหมคะเวลาที่เราต้องไปพูดบนเวทีหรือพูดต่อหน้าสาธารณะแล้วเรารู้สึกว่าคนเขาไม่อยากฟังเรา ข้อที่หนึ่งเลยนะคะต้องอย่าไปคิดเองนะคะว่าเขาไม่ได้อยากฟังเราบางทีเราอาจจะเห็นคนกอดอกเห็นคนเล่นมือถือก็คิดไปเขาไม่อยากฟังเราหรือเปล่าซึ่งถ้าเรื่องที่เราพูดมันน่าสนใจยังไงเขาก็ฟังค่ะเราต้องดูก่อนว่าคนที่เขาเล่นมือถือมันคือจำนวนมากไหมหรือว่าคนสองคนธรรมชาติของมนุษย์ชอบโฟกัสคนที่เป็นเชิง negative มากกว่าฉะนั้นอันนี้ต้องระวังข้อสองค่ะถ้าคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากฟังอันนี้เราต้องเช็คมาที่เราแล้วสาเหตุส่วนใหญ่ของคนที่ขึ้นไปพูดคือเขามักจะขึ้นไปบอกว่าฉันจะพูดอะไรเช่นวันนี้นะคะจะมาบอกถึงอาหารที่กินแล้วทำให้ธาตุของเราแข็งแรง นั่นนะคะคนไม่อยากฟังเลยเพราะคุณจะต้องจับกลุ่มเป้าหมายให้ได้ว่าเขาอยากฟังเรื่องไหนเขากลัวอะไรคุณต้องหาให้เจอว่าเขากลัวอะไรหรือเขาอยากได้อะไรแล้วประโยคที่คุณฮุกเขาต้องเป็นประโยคที่เกี่ยวข้องกับเขาเลยเช่นคุณรู้ไหมคะว่าอาหารที่คุณกินมื้อกลางวันน่ะมันมีธาตุที่ทำให้คุณป่วยหรือไม่เอาแล้วคนอยากรู้เลยแสดงว่าถ้าเรื่องที่คุณพูดเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาว่าถ้าไม่ฟังฉันจะต้องเสียหายอะไรหรือถ้าฟังฉันจะได้อะไรเนี่ยมันจะดึงให้เขาอยู่ค่ะแต่ถ้าคุณมาบอกแค่ข้อมูลวันนี้จะมาบอกว่าอาหารมีธาตุเย็นคืออะไรธาตุร้อนคืออะไรบอกเลยค่ะไม่มีคนฟังเราแน่นอนฉะนั้นลองไปดูนะคะถ้าเราไปโฟกัสเฉพาะคนที่เขาไม่สนใจมันจะทำให้เราฝ่อเองค่ะแต่ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่สนใจแปลว่าเราต้องปรับที่คอนเทนต์เราให้เกี่ยวกับเขาไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องที่เราอยากจะบอกค่ะ